สวัสดีครับทุกคนพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมแปลงนานะครับ นี่ อาจจะไม่สวยเหมือนคนอื่นนะ แต่ก็ตั้งใจทำอยู่ <laughs> วันนี้เราก็จะพาไป พาไปดูรังนะครับรังนก มันฟักไข่ ตอนเรามาใส่ปุ๋ยฉีดยาก็ เห็นนะครับ มันอยู่กลางแปลงเลย ไปดูกันเลยครับ เนี่ยอยู่กลางแปลงนี่แหละ ไปดูกันเลย ไหนนะ นี่ไงทุกคน โอ้โหมันรักฟักไข่อยู่นี่นะ อืม ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ แต่ข้าวผมนี่ไปหมดละ <laughs> โอ้ ถ้าจะไปทำอาหารหรือไปทำมาอย่างอื่นก็ น่าสงสาร ต่างคนต่างอยู่นะครับ นี่ ไม่รู้ว่าแม่มันไปไหนนะ เห็นแต่ไข่ สีฟอง หรือว่าเราจะเอาไปต้มกินครับเนี่ย โอ้โหปล่อยมันฟักดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะฟักไหมนะ เนี่ย โดนทั้งแดดโดนทั้งฝน ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาเยี่ยมชม ไข่นก กลางแปลงเลยนะครับ นี่ แปลงเล็กครับแปลงนี้